รองศาสตราจารย์ดร.ธนบวร สิริคุณากรกุล หรือซุปเปอร์ตุ้ม นักกระโดดร่มชาวไทย สร้างสถิติโลกด้วยการโบกธงไตรรงค์ขนาด 150 ตารางเมตร เหนือน่านฟ้าแอนตาร์กติกาประเทศชิลี ครั้งแรกของโลก ภารกิจนี้สร้างสถิติโลกการลงจอดในจุดที่สูงที่สุดคือ 19,553.8 ฟุต ซึ่งจะบันทึกสถิติจาก Guinness World Record ซุปเปอร์ตุ้มใช้ความอดทนอย่างสูงเดินทางจากไทยกว่า 35 ชั่วโมง สู่แอนตาร์กติกา และเดินเท้า 5 วัน ท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ 20-30 องศาเซลเซียส เพื่อสำรวจจุดลงจอด ภารกิจนี้ทำเพื่อคนไทยสดุดีทหารกล้า ประกาศศักยภาพชาติไทยสู่โลก ปีนี้มีภารกิจประวัติศาสตร์ระดับโลก รวมพลังนานาชาติ ลุ้นครอง9สถิติโลก เตรียมจะทำเป็นภาพยนตร์สารคดีอีกด้วย